สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฟังแล้วเก็ตพอดแคสต์ครับ คุณเคยไหมครับ ที่กำลังไถหน้าจอโซเชียลมีเดียแล้วไปเจอใครสักคนโพสต์ความเห็นในเรื่องที่คุณคิดว่าคุณรู้ดี แล้วความรู้สึกบางอย่างมันก็พลุ่งพล่านขึ้นมาในใจ ความรู้สึกที่อยากจะเข้าไปแก้ไข อยากจะเข้าไปบอกว่าไม่ใช่แบบนั้น คุณเข้าใจผิดแล้ว ความจริงมันคือแบบนี้ต่างหาก หรือในวงสนทนา คุณเคยรู้สึกหงุดหงิดกับเพื่อนหรือคนในครอบครัว ที่เขาไม่ยอมเข้าใจในสิ่งที่คุณพยายามอธิบาย ทั้งๆที่คุณมั่นใจเหลือเกินว่า สิ่งที่คุณพูดนั้นมันคือความจริง มันคือสิ่งที่ถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ความรู้สึกที่ว่าทำไมเขาไม่เก็ตนะทำไมเขาถึงยังดื้อดึงอยู่กับความเชื่อผิดๆ ความรู้สึกเหล่านี้เป็นเรื่องธรรมดามากครับ เราทุกคนต่างก็เคยมีประสบการณ์แบบนี้ และลึกๆแล้วมันมาจากความปรารถนาดีที่อยากจะแบ่งปันสิ่งที่เรารู้ให้กับคนอื่น แต่เคยหยุดแล้วถามตัวเองอย่างจริงจังไหมครับว่า สิ่งที่เราคิดว่าเรารู้นั้น เราแน่ใจได้อย่างไรว่าเรารู้จริง และการรู้ของเรานั้นมันเป็นความรู้ในระดับไหน วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่ท้าทายความคิดและความเชื่อของเราอย่างมากครับ เป็นเรื่องที่อาจจะทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจ แต่ผมเชื่อว่ามันเป็นยาขมที่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับการเติบโตทางปัญญาและจิตวิญญาณ หัวข้อนั้นก็คือ เรื่องของระดับแห่งการรู้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสภาวะที่อันตรายที่สุดที่เรียกว่าการไม่รู้ว่าตัวเองไม่รู้ ในโลกที่ข้อมูลข่าวสารท่วมท้นเราอยู่ทุกวินาที เราสามารถเข้าถึงความรู้ได้ง่ายดายแค่ปลายนิ้ว เราอ่านบทความสั้นๆ เราดูคลิปไม่กี่นาที แล้วเราก็ฟังพอดแคสต์ไม่กี่ตอน แล้วเราก็รู้สึกว่าเรารู้แล้ว เรามีความเห็นในทุกๆเรื่อง ตั้งแต่เรื่องการเมือง เศรษฐกิจ ไปจนถึงเรื่องสุขภาพและจิตวิญญาณ แล้วเราก็พร้อมที่จะปกป้องความรู้นั้นอย่างสุดชีวิต พร้อมที่จะถกเถียงกับใครก็ตามที่เห็นต่าง แต่การกระทำเช่นนี้ล่ะครับ คือประตูที่เปิดไปสู่ความขัดแย้งไม่รู้จบ คือบ่อเกิดของอคติ และที่สำคัญที่สุดคือ มันเป็นกำแพงที่ปิดกั้นการเรียนรู้และการเติบโตที่แท้จริงของเราเอง นักปราชญ์และนักคิดมากมาย ได้พยายามแบ่งระดับของความรู้ออกเป็นสี่สภาวะ ซึ่งผมจะขออนุญาตนำมาเรียบเรียงในภาษาที่เข้าใจง่ายๆ เพื่อให้เราได้สำรวจตัวเองไปพร้อมๆกันครับ สภาวะทั้งสี่นี้เปรียบเสมือนดินแดนสี่แห่งในแผนที่แห่งปัญญาของเราเอง ดินแดนแห่งแรกคือ รู้ว่าตัวเองรู้ ดินแดนแห่งที่สองคือ รู้ว่าตัวเองไม่รู้ ดินแดนแห่งที่สามคือ ไม่รู้ว่าตัวเองรู้ และดินแดนแห่งสุดท้ายที่ลึกลับและอันตรายที่สุด คือ ไม่รู้ว่าตัวเองไม่รู้ เรามาลองเดินทางเข้าไปสำรวจดินแดนแต่ละแห่งด้วยกันช้าๆนะครับ เริ่มจากดินแดนแห่งแรก รู้ว่าตัวเองรู้ หรือที่ฝรั่งเรียกว่า known knowns ดินแดนแห่งนี้คือพื้นที่แห่งความสบายใจของเราครับ มันคือสิ่งที่เราเรียนรู้มา ฝึกฝนมา จนเกิดเป็นทักษะ เป็นความเชี่ยวชาญ เป็นข้อมูลที่เรามั่นใจว่าเรารู้จริง เช่น คุณรู้ว่าคุณขับรถเป็น คุณรู้วิธีการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่คุณทำงานด้วยทุกวัน คุณรู้ชื่อของคุณเอง คุณรู้ข้อเท็จจริงพื้นฐานต่างๆ ที่คุณได้เรียนมา การมีดินแดนแห่งนี้เป็นสิ่งที่ดีและจำเป็นครับ มันทำให้เรามีความมั่นใจ มีความสามารถในการใช้ชีวิต และทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ มันคือพื้นที่แห่งความสามารถของเรา แต่เหรียญย่อมมีสองด้านเสมอครับ อันตรายเล็กๆ ที่ซ่อนอยู่ในดินแดนแห่งความสบายใจนี้ ก็คือความประมาทและความพึงพอใจในตัวเอง เมื่อเราอยู่ในพื้นที่ที่เรารู้สึกว่าเรารู้ดีแล้ว เราอาจจะเริ่มหยุดการเรียนรู้ เราอาจจะเริ่มคิดว่านี่คือทั้งหมดที่มีอยู่ และที่แย่ไปกว่านั้นคือ เราอาจจะใช้ความรู้ที่เรามีในดินแดนนี้ ไปตัดสินทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่นอกดินแดนนี้ มันคือจุดเริ่มต้นของอัตตา คือจุดเริ่มต้นของความยึดมั่นถือมั่นในความรู้ของตัวเอง ที่ในทางธรรมะเรียกว่า มานะ คือความถือตัว ถือว่าเรารู้ เราเก่ง เราแน่ ต่อไปเราจะเดินทางไปยังดินแดนแห่งที่สอง ดินแดนที่สำคัญอย่างยิ่งต่อการเติบโต นั่นคือ รู้ว่าตัวเองไม่รู้ หรือ known unknowns ดินแดนแห่งนี้คือพื้นที่แห่งความถ่อมตน และประตูสู่การเรียนรู้ครับ มันคือการยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่า เรื่องนี้ฉันไม่รู้ เรื่องนี้ฉันไม่เข้าใจ เรื่องนี้ฉันต้องไปศึกษาเพิ่มเติม การยอมรับว่าตัวเองไม่รู้ ไม่ใช่สัญลักษณ์ของความอ่อนแอหรือความโง่เขลาเลยครับ ในทางตรงกันข้าม มันคือสัญลักษณ์ของปัญญาที่ยิ่งใหญ่ โซเครติส ปราชญ์ชาวกรีกผู้ยิ่งใหญ่ เคยกล่าวไว้ว่า สิ่งเดียวที่ฉันรู้คือฉันไม่รู้อะไรเลย ประโยคนี้ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่มีความรู้ แต่หมายถึงเขารู้ตัวอยู่เสมอว่าจักรวาลแห่งความรู้นั้นมันกว้างใหญ่ไพศาล เสียจนสิ่งที่เรารู้นั้นมันเป็นเพียงแค่เศษผองธุลี เมื่อคุณรู้ว่าคุณไม่รู้ ประตูแห่งการเรียนรู้ก็จะเปิดออก เมื่อคุณรู้ว่าคุณไม่รู้ ความเย่อหยิ่งจองหองก็จะลดลง เมื่อคุณรู้ว่าคุณไม่รู้ คุณจะกลายเป็นผู้ฟังที่ดีขึ้น เมื่อคุณรู้ว่าคุณไม่รู้ คุณจะเริ่มตั้งคำถามแทนที่จะให้คำตอบ คนที่ฉลาดและมีปัญญาที่แท้จริง จะใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในดินแดนแห่งนี้ครับ พวกเขาจะตื่นเต้นกับสิ่งที่ตัวเองยังไม่รู้ แล้วมองว่ามันคือโอกาสในการเติบโต ไม่ใช่ความบกพร่องที่น่าอับอาย การตระหนักรู้ในความไม่รู้ของตนเองนี่แหละครับ คือรากฐานที่สำคัญที่สุดของปัญญา ดินแดนแห่งที่ สาม เป็นดินแดนที่น่าสนใจและค่อนข้างลึกลับ นั่นคือ ไม่รู้ว่าตัวเองรู้ หรือ unknown knowns ดินแดนแห่งนี้คือศักยภาพที่ซ่อนเร้นอยู่ภายในตัวเรา มันคือทักษะ สัญชาตญาณ หรือปัญญาญาณที่เรามีอยู่แล้ว แต่เราไม่เคยตระหนักว่าเรามีมันอยู่ คุณเคยไหมครับ ที่สามารถพูดปลอบใจเพื่อนได้อย่างถูกที่ถูกเวลา โดยที่คำพูดเหล่านั้นมันไหลออกมาเองโดยที่คุณไม่ได้เตรียมตัวมาก่อน หรือคุณอาจจะมีความสามารถในการจัดระเบียบบ้านได้อย่างน่าทึ่ง ทั้งๆที่ไม่เคยเรียนหลักสูตรอะไรมาเลย หรือบางทีคุณอาจจะมีสัญชาตญาณในการมองคนออก แต่คุณก็มักจะปัดมันทิ้งว่าคงแค่คิดไปเอง สิ่งเหล่านี้คือความรู้ที่ฝังลึกอยู่ในระดับจิตใต้สำนึกของเรา เป็นทักษะที่เราอาจจะซึมซับมาโดยไม่รู้ตัว หรือเป็นพรสวรรค์โดยธรรมชาติที่เราไม่เคยให้ค่ามัน การที่เราไม่รู้ว่าตัวเองรู้ทำให้เราพลาดโอกาสในการใช้ศักยภาพของตัวเองอย่างเต็มที่ เราอาจจะขาดความมั่นใจในความสามารถที่เรามีอยู่แล้ว เพราะเราไม่เคยยอมรับว่ามันเป็นความรู้หรือทักษะที่มีค่า การจะเข้าถึงดินแดนแห่งนี้ได้นั้น ต้องอาศัยการใคร่ครวญตัวเองอย่างลึกซึ้ง การเปิดใจรับฟัง feedback จากคนรอบข้าง ที่อาจจะมองเห็นในสิ่งที่เรามองไม่เห็น และการกล้าที่จะเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองมากขึ้น มันคือการเดินทางเพื่อค้นพบขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ในตัวเราเอง และแล้วเราก็มาถึงดินแดนแห่งสุดท้าย ดินแดนที่อันตรายที่สุด มืดมิดที่สุด และเป็นต้นตอของปัญหาความขัดแย้งในโลกใบนี้ นั่นก็คือ ไม่รู้ว่าตัวเองไม่รู้ หรือ unknown unknowns ดินแดนแห่งนี้คือจุดบอดที่สมบูรณ์แบบของเรา มันคืออคติที่ฝังรากลึก ความเชื่อที่ผิดๆที่เราไม่เคยตั้งคำถาม ความไม่รู้ในเรื่องสำคัญสำคัญที่เราไม่เคยแม้จะตระหนักว่าเราไม่รู้มันอยู่ ในทางพระพุทธศาสนา สภาวะนี้ใกล้เคียงกับคำว่าอวิชชา ที่แปลว่า ความไม่รู้แจ้งในอริยสัจสี่ ความไม่รู้ในกฎแห่งกรรม ความไม่รู้ในกฎไตรลักษณ์ มันคือความมืดบอดทางปัญญาที่ทำให้เราเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในความทุกข์ คนส่วนใหญ่ในโลกใช้ชีวิตอยู่ในดินแดนแห่งนี้โดยไม่รู้ตัวครับ อันตรายของมันร้ายแรงขนาดไหน ลองนึกภาพตามนะครับ คนที่ไม่รู้ว่าตัวเองไม่รู้ คือคนที่อ่านบทความสุขภาพเพียงบทความเดียว แล้วก็สรุปเอาเองว่าตัวเองเป็นผู้เชี่ยวชาญ พร้อมที่จะไปแนะนำหรือวิจารณ์การรักษาของแพทย์ คนที่ไม่รู้ว่าตัวเองไม่รู้ คือคนที่ฟังเรื่องราวมาเพียงด้านเดียว แล้วก็ปักใจเชื่ออย่างสนิทใจ พร้อมที่จะตัดสินว่าใครผิดใครถูก และพร้อมที่จะแชร์ต่อเพื่อสร้างความเกลียดชัง คนที่ไม่รู้ว่าตัวเองไม่รู้ คือคนที่จะถกเถียงในประเด็นที่ซับซ้อน อย่างเรื่องศาสนาหรือการเมือง ด้วยความมั่นใจเต็มร้อย ทั้งๆที่ความรู้ที่ตัวเองมีนั้นช่างผิวเผินและเต็มไปด้วยอคติ เมื่อเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้ เราจะคิดว่าตัวเองกำลังยืนอยู่บนพื้นฐานของเหตุผล แต่แท้จริงแล้วเรากำลังยืนอยู่บนพื้นฐานของอคติ เมื่อเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้ เราจะคิดว่าตัวเองกำลังแสวงหาความจริง แต่แท้จริงแล้ว เรากำลังแสวงหาสิ่งที่มาสนับสนุนความเชื่อเดิมของเราเท่านั้น เมื่อเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้ เราจะตัดสินผู้อื่นอย่างง่ายดาย แต่เราจะไม่เคยหันกลับมามองตัวเองเลย เมื่อเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้ เราจะสร้างกำแพง ไม่ใช่สะพาน เมื่อเราไม่รู้ว่าเราปิดประตูแห่งปัญญาทั้งปวง และเปิดประตูสู่ความขัดแย้งและความทุกข์ ความน่ากลัวที่สุดของมันคือ เราไม่รู้ว่ามันมีอยู่จริง เราจะปกป้องจุดบอดของเราอย่างสุดชีวิต เพราะเราเชื่อว่ามันคือความสว่าง เราจะเถียงเพื่อปกป้องความไม่รู้ของเรา โดยที่เข้าใจผิดไปว่าเรากำลังปกป้องความรู้ ในทางธรรมะ สิ่งนี้เชื่อมโยงโดยตรงกับทิฏฐิ หรือความเห็นที่ผิด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ศีลัพพวตปรามาสคือความยึดมั่นถือมั่นในข้อปฏิบัติ หรือความเชื่ออย่างงมงาย โดยปราศจากปัญญา และทิฏฐุปาทาน คือความยึดมั่นในความเห็นของตนว่าเป็นจริงที่สุด ถูกต้องที่สุด ปัญหาคือ แล้วเราจะออกจากดินแดนที่มืดมิดแห่งนี้ได้อย่างไร เราจะรู้ในสิ่งที่เราไม่รู้ว่าเราไม่รู้ได้อย่างไร มันดูเหมือนเป็นปัญหาที่ไม่มีทางแก้ใช่ไหมครับ แต่มันมีครับ ทางออกไม่ได้อยู่ที่การพยายามแสวงหาความรู้ทั้งหมดในจักรวาล เพื่อมาเติมเต็มช่องว่างนั้น เพราะมันเป็นไปไม่ได้ แต่ทางออกอยู่ที่การเปลี่ยนทัศนคติ และการฝึกฝนเครื่องมือทางปัญญาบางอย่าง สิ่งแรกและสำคัญที่สุด คือการน้อมรับเอาความถ่อมตนเข้ามาไว้ในใจครับ มันคือการเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความคิดที่ว่า สิ่งที่เราคิดว่าเรารู้และถูกต้องที่สุดในวันนี้ อาจจะกลายเป็นสิ่งที่ผิดในวันพรุ่งนี้ก็ได้ มันคือการตั้งสมมุติฐานหลักในชีวิตว่า อาจมีบางอย่างที่เราไม่รู้ และบางอย่างนั้นอาจจะสำคัญมากด้วย แค่การมีสมมุติฐานนี้อยู่ในใจ ก็เหมือนการจุดเทียนเล่มเล็กๆ ขึ้นในห้องที่มืดมิดแล้วครับ มันทำให้เราเริ่มสงสัยในความเชื่อมั่นอันเต็มเปี่ยมของตัวเอง สิ่งต่อมาคือการฝึกฝนเครื่องมือที่ในทางธรรมะเรียกว่าโยนิโสมนสิการ ซึ่งแปลอย่างง่ายๆว่า การทำในใจโดยแยบคาย หรือการคิดอย่างถูกวิธี คิดอย่างมีเหตุผล คิดสืบสาวไปจนถึงต้นตอ โยนิโสมนสิการไม่ใช่การคิดฟุ้งซ่าน แต่คือการตั้งคำถามที่ถูกต้องกับตัวเอง แทนที่จะถามว่าทำไมคนนั้นถึงโง่จัง ลองเปลี่ยนเป็น มีมุมมองไหนที่ฉันยังมองไม่เห็นในเรื่องนี้บ้าง แทนที่จะถามว่าทำไมเขาไม่เชื่อฉัน ลองเปลี่ยนเป็น อะไรคือรากฐานความเชื่อของเขา และอะไรคือรากฐานความเชื่อของฉัน แทนที่จะหาข้อมูลที่สนับสนุนความเชื่อของตัวเอง ลองจงใจหาข้อมูลที่คัดค้านความเชื่อของตัวเองดูบ้าง แล้วพิจารณาด้วยใจที่เป็นกลาง นี่คือการฝึกฝนเพื่อทลายกำแพงของไม่รู้ว่าตัวเองไม่รู้ครับ มันคือการจงใจส่องไฟฉายเข้าไปในมุมมืดของจิตใจตัวเอง อีกหนึ่งเครื่องมือที่ทรงพลังคือการฟังอย่างลึกซึ้งครับ เวลาที่เราถกเถียงกับใครสักคน เราส่วนใหญ่มักจะไม่ได้ฟังเพื่อทำความเข้าใจ แต่เราฟังเพื่อหาช่องโหว่ในการโต้กลับ เราไม่ได้ฟังสิ่งที่เขาพูด แต่เรากำลังคิดถึงสิ่งที่เราจะพูดต่อไป ลองเปลี่ยนใหม่สิครับ ครั้งหน้าที่คุณไม่เห็นด้วยกับใคร ลองตั้งใจฟังเขาอย่างแท้จริง ฟังโดยไม่ตัดสิน ฟังเพื่อที่จะทำความเข้าใจโลกของเขา ฟังเพื่อที่จะเห็นว่าทำไมเขาถึงเชื่อแบบนั้น คุณไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยกับเขาครับ แต่การพยายามทำความเข้าใจจะช่วยทลายกำแพงอคติในใจของคุณเอง และอาจจะทำให้คุณมองเห็นจุดบอดของตัวเองที่ซ่อนอยู่ได้ และสุดท้ายคือการฝึกสติ หรือการตามรู้กายใจของตัวเองอยู่เสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การรู้ทันความรู้สึกที่เกิดขึ้นเมื่อความเชื่อของเราถูกท้าทาย เมื่อมีคนพูดอะไรที่ไม่ตรงกับความเชื่อของคุณ ให้ลองสังเกตความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจ มันมีความโกรธไหม มีความหงุดหงิดไหม มีความรู้สึกอยากจะเอาชนะไหม ความรู้สึกเหล่านี้แหละครับ คือยามเฝ้าประตูของดินแดนไม่รู้ว่าตัวเองไม่รู้ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันปรากฏตัวขึ้นมา ให้รู้ไว้เลยว่า นี่อาจจะเป็นสัญญาณเตือนว่าเรากำลังปกป้องจุดบอดอะไรบางอย่างอยู่ได้ด้วย ให้ใช้สติหยุดตัวเองไว้ก่อน อย่าเพิ่งพูด อย่าเพิ่งโต้ตอบ แค่รับรู้ความรู้สึกนั้น แล้วถามตัวเองด้วยคำถามจากโยนิโสมนสิการ การเดินทางผ่านดินแดนทั้งสี่แห่งนี้ คือการเดินทางของชีวิตครับ เป้าหมายไม่ใช่การไปให้ถึงจุดที่เรารู้ทุกอย่าง เพราะนั่นเป็นไปไม่ได้ แต่เป้าหมายคือการขยายดินแดนของรู้ว่าตัวเองไม่รู้ ให้กว้างใหญ่ที่สุดเท่าที่จะทำได้ และพยายามลดขนาดของดินแดนไม่รู้ว่าตัวเองให้น้อยลงที่สุดเท่าที่จะทำได้ มันคือการเปลี่ยนจากการเป็นผู้รู้มาเป็นการเป็นผู้เรียนรู้ตลอดชีวิต มันไม่ใช่การสะสมคำตอบ แต่คือการรักในคำถาม มันไม่ใช่การยึดมั่นในความถูก แต่คือการโอบรับความจริง ครั้งต่อไปที่คุณรู้สึกมั่นใจในอะไรบางอย่างเหลือเกิน จนอยากจะไปตัดสินคนอื่น ลองหยุดสักนิดนะครับ แล้วถามตัวเองเบาๆในใจว่า นี่คือความรู้จากดินแดนไหนกันนะ เรากำลังยืนอยู่ในดินแดนแห่งความรู้ที่แท้จริง หรือเรากำลังติดอยู่ในกับดักของดินแดนที่ไม่รู้ว่าตัวเองไม่รู้กันแน่ คำถามนี้เพียงคำถามเดียว อาจจะเปลี่ยนจากการสร้างศัตรูมาเป็นการสร้างมิตร อาจจะเปลี่ยนจากการสร้างความขัดแย้ง มาเป็นการสร้างปัญญา และอาจจะเปลี่ยนชีวิตของคุณไปตลอดกาลได้ครับ สำหรับวันนี้เวลาของฟังแล้วเก็ตพอดแคสต์ก็หมดลงแล้ว หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นประโยชน์และทำให้คุณเก็ตอะไรบางอย่างในชีวิตเพิ่มขึ้นนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ